สวัสดีครับผมแซมเองนะครับผม มีทีเด็ดเข้ามาแนะนำกันอีกแล้วคุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่ามีตัวนี้บ้างไหมนะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว Revo Prerunner เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 2.4 แต่ว่าเป็นตัว G นะครับคันนี้เป็นตัว G คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่ามีตัว G เข้ามาบ้างไหมมาแล้วนะครับคันนี้ 2.4 2.4G ขับเคลื่อน2ล้อขับ2ครับคันนี้ ปี 2017 เกียร์ออโต้เลขไมล์ 163,000 นะครับ แซมเปิดราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับคันนี้ 489,000 บาทนะครับมาดูด้านหน้าก่อนเลย นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเหมือนกับตัว 2.4e นะครับแต่ว่าข้อแตกต่างเลยคือตรงนี้ครับผม ถ้าเป็นตัว G นี่ครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัว Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ มาเดี๋ยวแซมเทียบให้ดูเลยตัวนี้คือตัว 2.4 ตัว G นะครับ G แต่ถ้าเป็นตัว E จะเป็นแบบนี้ครับ ไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะครับตรงเนี้ยเป็นหลอดไส้ โคมสีเหลืองเหลืองๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วไฟสีขาวๆเดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะครับผมกระจังเหมือนกันครับกระจังโครเมียมเหมือนกัน นะครับมีคันเดียวครับคันนี้นะครับเลขไมล์ 163,000 ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยมาแซมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูก่อนเลย150แรงม้านะครับผมคันนี้มา ดูฝากระโปรงหน้าก่อนนะ เห็นไหมครับน็อตเนิร์ดไม่ขยับเลยนะครับ มาดูแก้มกันหน่อยนะครับดูน็อตแก้มนี่ครับ น็อตแก้มสวยงามนะ ดูเม็ดในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับไม่มีรอยขยับรอยยับใดๆนะครับสติ๊กเกอร์มก.ก็อยู่นะครับ ตัวคานหน้าเป็นไงครับดู คมๆนะรูตรงนี้คือคมๆนี่คือเดิมๆ นะครับกลมๆนี่ดูน็อต คานนะครับดำๆสนิท นี่ตัว L นะครับคมๆสติ๊กเกอร์ toyota ของหม้อน้ำก็ยังอยู่นะครับ คานเดิมครับแซมรับประกันเลย ตัว R คมๆนะครับ มาดูแก้มอีกฝั่งหนึ่งบ้าง นี่ ดูแก้มครับน็อตแก้มแก้มข้าง ไม่มีการขยับเลย ฝากระโปรงก็ไม่ขยับ โอ้ ปั๊ม toyota ที่ฝายังอยู่ฝาเดิมครับคันนี้แซมการันตีเลยว่าหน้าเดิมๆนะครับผมมา แซมลองปิดฝากระโปรงดู นี่ครับ ตัว G นะครับไฟจะเป็นแบบนี้นะครับมาดูรอบคันก่อน กันชนด้านหน้าก็คือจะมีรอยเบียดมานิดหน่อยเล็กน้อยมากตรงกันชนนะครับเก็บงานให้สบายมากนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวล นะครับ ส่วนยางแซมดูให้แล้วเป็นยางปี 2022 นะ นี่ครับ ปลายปีครับ ปี 22 สัปดาห์ที่ 51 นะครับ ลูกค้าดูในส่วนของโช้คเห็นไหมครับ ไม่มีสนิมนะ มาดูในส่วนของ ด้านท้ายก่อน ดูชัสซีเห็นไหมครับ เลอะขี้โคลนขี้ดินเฉยๆนะเห็นไหมครับ นี่สวยงามเลย โอ้ช่วงล่างสวยเลยครับคันนี้ มาดูภายในกันก่อน ภายในคันนี้ตัว G จะได้เป็นเบาะหนังสีออกสี น้ำตาลหรือเปล่าครับสีน้ำตาลสีช็อกโกแลตนะครับจะเป็นตัวนี้ตัว G แล้วตัว G จะเพิ่มตัว tweeter คู่หน้านะครับ ที่แตกต่างกับตัว E แล้วก็ในส่วนของตัว G ที่จะได้คือ แอร์เป็นแบบออโต้ แล้วก็ จอเป็นระบบสัมผัสเป็น touch screen นะครับผมมาพร้อมกล้องหลัง นะครับ มา ดูสำเนาเล่มปี 17 ครับแบบมีหลังคาแคลิบอย 150 แรงม้า 2,400 ซีซีลำดับที่ 1 เหมือนเดิมครับอาคาเนแคปิตอลนะครับ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะเดี๋ยวแซมพาไปดู มา ดูด้านท้ายก่อนนี่ เห็นไหมครับเบาะมันจะออกสี น้ำตาลหรือว่า ช็อกโกแลตยังไงเนี่ยครับแล้วก็เพิ่มแอร์ตอนหลังด้วยนะครับให้เป็นตัว G สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยเย็นสบายแอร์เย็นฉ่ำ นะครับ ด้านท้ายนี่ครับจะเป็นแบบมีแคลิบอยนะครับผม มาเดี๋ยวลองดูมุดซุ้มสิ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ แหนบเนิบไม่เป็นสนิมไอ้แดงๆนั่นไม่ใช่สนิมนะเป็น ดินแดงๆเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นสนิมอ่ะดูใกล้ๆนี่ครับ มา ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่มา นี่ครับถ้าเป็นตัว G กล้องมาจากโรงงานเลยจะซ่อนอยู่ที่มือเปิดนะ โอ้อันนี้มันล็อกนิดนึงเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม มาดูภายในอีกฝั่งหนึ่งบ้าง นี่นะครับ เบาะหลังยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับนี่จะมีตำหนิเล็กน้อยนะ ตรงนี้รอยขาดเล็กน้อย แก้ไขได้ครับ ไม่ต้องห่วงแซมจัดการให้ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะครับ 163,000 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับผมพวงมาลัยก็เป็น multifunction เนี่ยครับลูกค้าดูในส่วนของพวงมาลัยเนี่ย หนังที่หุ้มเนี่ยยังไม่ถลอกเลยยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นปรับเครื่องเสียงควบคุมที่พวงมาลัย ปรับเครื่องเสียงควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุ แต่ถ้าด้านขวาเนี่ยปรับหน้าจอนี้หน้าจอผู้ขับขี่ มาลองสตาร์ทดู นี่ครับ มา นี่ตัว G หายากมากๆนะครับ 2.4G นี่ครับ ดูแซมเข้า นี่ครับ พอเข้าถอยหลังเนี่ย จะมีกล้องมองหลังมาจากโรงงานเลย นี่ครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ปี 17 นะครับ ปี 2017 เลขไมล์ 163,000 ราคา 489,000 บาทครับเงินสดเหมือนเดิมครับ ไม่มีบวกแบตไม่มีเก็บแบตใดๆเพิ่มเติมเลยนะ นี่ด้านหน้านะครับ เป็นแบบนี้ สวยงามครับ 489,000 บาทครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่ลานจอดบางนานะครับ ติดกับไบเทคบางนานะครับ ใครจะเข้ามาดูรถคันนี้โทรหาแซมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะครับ 0863543692 ครับ 0863543692 ครับ แซมมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ โทรมาเบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับผม 0863543692 นะครับ ใครชอบคันนี้จัดได้เลย